เล่าละครเรื่องรหัสริษยา ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:00 นทางช่อง 7HD จันทร์ที่ 16 พฤศจิกายน เริ่มตอนแรก พาลัยลูกสาวเศรษฐีที่ต้องมามีชีวิตที่เปลี่ยนไป เมื่อพ่อแม่ของเธอประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตกระทันหัน บ้านที่เธอเคยอยู่ก็ตกเป็นของรัสิกาน้องสาวต่างมารดาของแม่ และจันจแรงลูกติดของรัสิกาทำให้พาลัยถูกถอนออกจากตำแหน่งผู้บริหาร และมีนาเลขาส่วนตัวที่ลดตำแหน่งมาเป็นพนักงานระดับเดียวกับพาลัย ซึ่งพาลัยยังมีธนาทนายแฟนหนุ่มที่พยายามหาทางรื้อคดีของพ่อแม่พาลัย ย้อนกลับไปเมื่อครั้งที่พาลัยเป็นเด็ก รัสิกากับจันจแรงเข้ามาขออาศัยอยู่ด้วย คุณเพ็ญแขแม่ของพาลัยก็อนุญาต ทั้งสองอยู่ในบ้านอย่างเจียมเนื้อเจียมตัวโดยที่เพ็ญแขไม่รู้เลยว่า ภายใต้ท่าทีอ่อนน้อมที่รัสิกากับจันจแรงแสดงออกมานั้น แฝงไปด้วยความชิงชัง การกระทำของพาลัยและเพ็ญแขทุกอย่างคือการเหยียดย่ำศักดิ์ศรี เมื่อจันจแรงเติบโตก็ตกหลุมรักศิวา นักธุรกิจหนุ่ม ที่มีคุณดารณีซึ่งเป็นแม่ คอยจับคู่ศิวากับจันจแรง รัสิกากับจันจแรงวางแผนปลอมลายเซ็นคุณมารุตพ่อของพาลัยเซ็นโอนกรรมสิทธิ์บ้านที่ดินรวมทั้งโรงงานเหล็กธุรกิจใหญ่ของตระกูลให้รัสิกา ก่อนจะจัดฉากให้มารุตกับเพ็ญแขเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำตายคาที่ หลังจากนั้นพาลัยเพิ่งรู้ว่ามารุตติดหนี้ธุรกิจจนต้องยืมเงินรัสิกา สุดท้ายธุรกิจไปไม่รอดจึงต้องเซ็นขายหุ้นทั้งหมดให้รัสิกาใช้หนี้แต่ก็ยังไม่ครบ รัสิกากับจันจแรงก็เริ่มเผยธาตุแท้ออกมาทำร้ายพาลัยทั้งจิตใจและร่างกาย แต่พาลัยอดทนและเชื่อว่ารัสิกาคือคนฆ่าพ่อแม่ จึงทำเป็นอ่อนข้อลงทุนเปลืองตัวยั่วยวนประเมินให้บอกความลับ ตอนนี้พาลัยคิดว่าเงินเท่านั้นที่จะทำให้เธอสามารถแก้แค้นได้ เธอตัดสินใจนัดศิวามาเจอและพูดถึงสรศักดิ์พ่อของศิวาว่ามีหลักฐานการทำผิดของเขาศิวาสามารถปกป้องพ่อได้ถ้าจดทะเบียนสมรสกับพาลัย เมื่อเธอทำทุกสิ่งสำเร็จก็จะบอกรหัสเปิดเซฟที่เก็บหลักฐานตัวจริงพร้อมกับการหย่า เธอส่งรหัสเข้าเว็บไซต์ให้ศิวากดเข้าไปดู ก็พบข่าวสรศักดิ์เมื่อ 30 ปีที่แล้ว และพาลัยยังคงพูดเงื่อนไขเดิม ซึ่งแม่ของศิวาโรคหัวใจกำเริบทำให้ศิวายอมจดทะเบียนเพราะกลัวแม่อาการหนักขึ้นจากนั้นมาศิวาก็พยายามทวงรหัสจากพาลัยตลอด ทั้งสองต่างใช้ชีวิตผัวเมียกำมะลอที่ไม่ไว้ใจกัน และศิวาก็มีท่าทีเหยียดหยามพาลัยที่กุมรหัสไว้ท่ามกลางความเป็นความตายของครอบครัวศิวา พาลัยค่อยๆเปิดเผยตัวเองในฐานะเมียของศิวาทำให้จันจแรงถึงกับจะฆ่าตัวตาย รสิกาไปเอาเรื่องกับดารณี ศิวาแก้ปัญหาด้วยการจะแต่งงานกับจันจแรงเพื่อประคองอาการของแม่ไว้ ขณะเดียวกันก็แค้นใจพาลัยที่ผิดเงื่อนไข แต่พาลัยไม่สนพูดจายั่วโทสะศิวาจนเรื่องเลยเถิด ศิวาเอาคืนด้วยการมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพาลัย แต่พาลัยก็เดินหน้าทำทุกอย่างเหมือนเดิม ทำให้ศิวาเจ็บใจที่ทำอะไรพาลัยไม่ได้ พาลัยใช้นิชาดามาปั่นประสาทจันจแรงและไล่บี้รสิกาให้หมดตัว จนรสิกาโกรธมาก คิดจะฆ่าพาลัยโดยมีประเมินคอยช่วย ตัวศิวาเริ่มเข้าใจพาลัยมากขึ้นว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเธอทำไปทำไม ศิวาจึงยอมแต่งงานกับจันจแรง แต่มีข้อแลกเปลี่ยนให้รสิกาเลิกยุ่งกับพาลัย ในระหว่างที่พาลัยต้องใช้ชีวิตที่มีคนคอยที่จะฆ่าเธอ พาลัยจะสามารถเปิดโปงความจริงและเอาผิดรสิกาได้ไหม จะทำให้ผู้หญิงคนนี้ชดใช้กรรมที่ตัวเองก่อขึ้นได้ไหม และความรักของพาลัยกับศิวามันจะเป็นยังไง ต้องจบลงแบบแยกทางหรือไม่ หรือทั้งคู่จะใช้ชีวิตครอบครัวแบบจริงจัง อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวและเรื่องย่อจากละครออนไลน์นะคะ